Coming soon.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ กลับมาเจอกันเป็นประจำแบบนี้อีกแล้วเช่นเคยนะคะ ในรายการ Coming Soon พร้อมกับน้ำกัญญ์กุลณัชปัญญากิตินันท์ค่ะ ถึงเวลามาดูกันแล้วนะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมเอ่ยสำหรับสัปดาห์นี้ ซึ่งจากที่น้ำได้เช็คมาแล้วนะคะ โรงหนังในส่วนของกทมก็ยังคง ปิดต่อเนื่องค่ะ ส่วนโรงหนังในต่างจังหวัดนะคะ ตอนนี้ก็มีเปิดบ้างแล้วค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมนะคะอยู่จังหวัดไหนก็ลองเช็คโดยตรงกับโรงหนังได้เลยนะคะ ว่าเปิดหรือยังค่ะ แต่ก็อย่าลืมนะคะ ไปดูหนังนอกบ้าน ต้องรักษาความสะอาดทำตามกฎตามมาตรการอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ ว่าแต่ในสัปดาห์นี้น้ำมีหนังเรื่องอะไรมาอัปเดตบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
Coming soon.
ใครๆก็เป็นฮีโร่ได้ทั้งนั้นนะคะในแบบของตัวเองค่ะ แต่สำหรับกายเขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะสิคะ หลังจากที่เขานั้นค้นพบว่าจริง ๆ แล้วเขาเองนั้นที่ใช้ชีวิตอยู่นี้เป็นเพียงแค่หนึ่งในตัวละคร เป็นพนักงานแบงค์ผู้โดดเดี่ยวในโลกของวิดีโอเกมที่เรียกว่า Free City เท่านั้นนะคะ แต่เขานั้นไม่อยากเป็นแค่ตัวประกอบแล้วค่ะ ก็เลยคิดว่าอยากจะลองเป็นฮีโร่ดูสักครั้งหนึ่ง โดยเริ่มจากเขียนบทให้ตัวเองใหม่ซะเลย และเป้าหมายของเขานะคะ นั่นก็คือการช่วยปกป้องโลกในแบบวิธีของเขานั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงรออีกนิดก็จะได้ดูกันแล้วนะคะสำหรับ Free Guy ขอสักทีพี่จะเป็นฮีโร่
I can't die! I'm never gonna die!
Free Guy ขอสักทีพี่จะเป็นฮีโร่นำแสดงโดยไรอัน เรโนลส์ โจดี้ โคลเมอร์ โจ คิรี และลิเรล ฮารีกำกับการแสดงโดยชอน เลวี เริ่มฉาย 12 สิงหาคมนี้ค่ะ มาดูกันที่เรื่องนี้กันบ้างนะคะสำหรับผลงานชิ้นใหม่ของหลิวเต๋อหัวใน Shockwave ภาคที่ 2 นั่นเองค่ะ กับเรื่องราวของเฉิงฟง อดีตเจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้ระเบิดที่ต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัย หลังจากที่องค์กรก่อการร้ายวางระเบิดในฮ่องกงทำให้เขานั้นต้องหาทางเอาตัวรอด และหาทางพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง เขาจึงไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเก่าสมัยที่ยังเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้ระเบิด ความจริงและเบื้องหลังในครั้งนี้จะเป็นยังไง คงต้องไปรอหาคำตอบกันได้นะคะใน Shockwave 2 คนคมถล่มนิวเคลียร์ค่ะ
คนคมถล่มนิวเคลียร์
Shockwave 2 คนคมถล่มนิวเคลียร์นำแสดงโดยหลิวเต๋อหัว หลิวชิงหวิน และหนีหนีกำกับการแสดงโดยเฮอร์แมนเหยา เริ่มฉาย 15 กรกฎาคมนี้ค่ะ ไปดูโลกของการ์ตูนกันหน่อยเป็นไงคะ กับภาคต่อของ Space Jam ภาพยนตร์ live action ผสมแอนิเมชันเรื่องราวของเลบรอนที่ถูกดูดเข้าไปในโลกของการ์ตูน เพื่อพยายามที่จะช่วยลูกชายของเขานะคะ ที่ถูกคอมพิวเตอร์นั้นจับตัวไป และเขาก็ได้เจอกับชาวแก๊ง Looney Tunes ที่จะมาช่วยในการลงแข่งขันบาสเกตบอล เพื่อเอาชนะหุ่นยนต์แชมเปี้ยนระดับ pro player เพราะว่านี่เป็นหนทางเดียวที่เขานั้นจะสามารถช่วยลูกชายของเขาได้ค่ะ เราไปดูกันดีกว่านะคะว่าเขาและแก๊งๆนั้นจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่ และจะป่วนขนาดไหนใน Space Jam A New Legacy ค่ะ
Whoa. Welcome to the Space Jam.
Space Jam A New Legacy นำแสดงโดยเลบรอน เจมส์ เซดริก โจ โซเนควา มาติน กรีน และพากย์เสียงโดยเจฟ เบิร์กแมน แคท เซอร์ซี่ กำกับการแสดงโดยมัลคอม ดีลี เริ่มฉาย 15 กรกฎาคมนี้ค่ะ Coming soon. ถ้าเป็นเรื่องราวของภัยธรรมชาติไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนนะคะก็น่ากลัวทั้งนั้นค่ะ เพราะเป็นสิ่งที่เรานั้นคาดการณ์ได้ยากและก็ตั้งตัวกันแทบไม่ทันเลยทีเดียว เหมือนอย่างในหนังเรื่องนี้นะคะ เมื่อเกิดพายุหิมะครั้งใหญ่พัดถล่มในเมืองวินนิเพกในแคนาดา เมืองเพชรแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือได้รับผลกระทบแบบเต็มๆเลยละค่ะ มีคนงาน 26 คนนะคะต้องติดอยู่ในเหมืองทำให้ไมค์ซึ่งเป็นคนขับรถบรรทุกมากประสบการณ์ ต้องนำทีมกู้ภัยขับรถข้ามมหาสมุทรน้ำแข็งเข้าช่วยเหลือให้ทันก่อนที่ออกซิเจนในเหมืองจะหมดลงในอีก 30 ชั่วโมงค่ะ ลำพังแค่สภาพอากาศเลวร้ายนั้นก็ยากพอแล้วนะคะ แต่ทีมกู้ภัยยังต้องรับมือกับภัยอื่นที่ไม่ใช่ธรรมชาติอีก แต่จะเป็นอะไรต้องรอติดตามกันนะคะสำหรับเรื่องนี้เลย The Ice Road ค่ะ
We're coming. Just hang on.
The Ice Road นำแสดงโดยเลียม นีสัน ลอเรนซ์ ฟิชเบิร์น โฮลต์ แมคคาเลนี และแอมเบอร์ มิสธันเดอร์ กำกับการแสดงโดยโจนาธาน เฮนสลีย์ เริ่มฉาย 5 สิงหาคมนี้ค่ะ ส่วนเรื่องนี้นะคะ ปล่อยตัวอย่างออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ ซึ่งหลายคนก็คงจะได้เห็นผ่านตากันมาบ้างสำหรับ The Misfits ผลงานชิ้นใหม่ของป๋าเพียร์ส บรอสแนนนะคะ และก็ยังมีหนึ่งนักแสดงคนไทยด้วยนะคะ นั่นก็คือหนุ่มไมค์พิรัตน์นั่นเองค่ะ เรื่องราวของริชาร์ดเพสจอมโจรชื่อดังพร้อมด้วยลูกทีม กับการทำภารกิจเตรียมการปล้นครั้งใหญ่แห่งศตวรรษ นั่นก็คือการปล้นเรือนจำที่ปลอดภัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกที่มีทองคำแท่งซ่อนอยู่ค่ะ การปล้นของพวกเขานั้นจะสำเร็จไหม ยังไงก็รอไปลุ้นกันได้นะคะ ในหนังเรื่องนี้กับ The Misfits พยัคฆ์ทรชนปล้นข้ามโลกค่ะ
Calling the National Police? Are you high?
Catch me if you can.
The Misfits พยัคฆ์ทรชนปล้นข้ามโลก นำแสดงโดยเพียร์ส บรอสแนน เจมี่ ชุง ทิม บรอธและพิรัตน์ นิธิไพศาลกุล กำกับการแสดงโดยเรนนี่ ฮาลิน เริ่มฉาย 19 สิงหาคมนี้ค่ะ
Coming soon.
มาดูช่วงนี้กันต่อเลยนะคะสำหรับ Now Showing ที่น้ำก็ยังเดาไม่ออกเลยนะคะว่าจะได้ฉายไหม เพราะว่าในวันที่น้ำถ่ายทำอยู่นี้โรงหนังยังคงปิดอยู่ค่ะ เอาเป็นว่าถ้าเปิดก็ได้ดูกันแน่นอนนะคะสำหรับ Black Widow ภาคแยกตัวละครสายลับหญิงแกร่งนาตาชาโรมานอฟค่ะ ซึ่งในภาคนี้นะคะ นอกจากที่เราจะได้เห็นด้านอื่นๆของเธอแบบเต็มๆแล้วนะคะ ยังมีตัวละครใหม่ที่จะมารับไม้ต่อจากเธออีกด้วยค่ะ ซึ่งหลายคนนะคะก็คงจะเดาออกแล้วว่าเป็นตัวละครไหน แต่วันนี้ค่ะ นอกจากตัวอย่างแล้วนะคะน้ำก็ยังมีคลิปพิเศษเป็นบางส่วนจากหนังมาให้ได้ดูเป็นการเรียกน้ำย่อยกันด้วยนะคะ จะเป็นยังไงนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะกับ Black Widow ค่ะ Black Widow นำแสดงโดย Scarlett Johansson, Florence Pugh, David Harbour และ William Hurt กำกับการแสดงโดย Cate Shortland ค่ะ มาดูเรื่องนี้กันบ้างนะคะ ป่าเดฟจะพาเราไปสืบคดีในหนังดราม่าอาชญากรรม ที่สร้างจากหนังสือสารคดีเรื่องราวของคดีฆาตกรรมแรปเปอร์ดัง ทูพัก ชาเคอร์และ The Notorious B.I.G. หรือ Biggie Smalls ในปี 1996 และ 1997 นั่นเองค่ะ รัสเซล พูลเจ้าหน้าที่ตำรวจแผนกอาชญากรรมของกรมตำรวจ LA ได้รับหน้าที่ในการหาตัวคนร้ายในคดี แต่สืบไปสืบมานะคะกลายเป็นว่าเขานั้นเจอต่อซะงั้นค่ะ เมื่อเขาและแจ็คแจ็คสันนักข่าวหัวเห็ดที่มาช่วยทำคดีนี้ ค้นพบแผนสมคบคิดและการคอร์รัปชันในกรมตำรวจ และพวกเขานั้นจะจัดการกันยังไง ถ้าอยากรู้ต้องไปดูกันนะคะใน City of Lies Tupac Biggie คดีไม่เงียบค่ะ
There was only one way this was going to end.
City of Lies Tupac Biggie คดีไม่เงียบ นำแสดงโดยจอห์นนี่ เดปป์ ฟอเรสต์ วิทเทเกอร์ โทบี้ ฮัส และเดตัน แคลลีกำกับการแสดงโดยแบรด เฟอร์แมนค่ะ
Coming soon.
มากันที่ช่วงแนะนำหนังดีๆกับ True ID Playlist กันนะคะ เข้าสู่ครึ่งปีหลังกันแล้วค่ะ ใครที่ยังทำอะไรตามที่ตั้งใจไว้เมื่อตอนต้นปียังไม่สำเร็จต้องรีบกันหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้ามัวแต่รอให้ชะตาฟ้าลิขิตอย่างเดียวเนี่ยคงจะไม่ทันการ ต้องลงมือทำกันด้วยค่ะ เหมือนในหนังที่น้ำนำเอามาแนะนำให้คุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ เริ่มต้นกันที่นาจาปี 2019 แค่ได้ยินชื่อก็คงจะพอเดาเรื่องราวออกแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่ในหนังเรื่องนาจาที่น้ำนำมาแนะนำนี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่ไม่ได้เหมือนกับเรื่องเล่าที่เราเคยได้ยินกัน เพราะว่าในหนังเรื่องนี้ค่ะ นาจาเกิดมาพร้อมกับชะตาชีวิตที่ถูกกำหนดเอาไว้ว่าจะต้องถูกกำจัดเมื่อมีอายุครบ 3 ปี ซึ่งนาจาก็คงจะไม่มานั่งรอให้เวลาชีวิตนั้นหมดไปง่ายๆ ตามที่ฟ้าลิขิตแน่นอน ซึ่งเขานั้นจะทำยังไงต้องไปดูกันนะคะ
เจ้าจงฟังคำสั่งของข้า
หากโชคชะตาไม่ยุติธรรม ก็จงสู้ให้ถึงที่สุด
ต่อกันด้วยเรื่องนี้เลยนะคะสำหรับใครที่มักจะถูกมองว่าเป็นตัวปัญหาลองมาค้นหาความรู้สึกของตัวเองกันใน Inside Out มหัศจรรย์อารมณ์อลเวงปี 2015 ค่ะ เมื่อความรู้สึกต่างๆในตัวเรานะคะถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของตัวละครทำให้เรานั้นเข้าใจอารมณ์ต่างๆภายในจิตใจของเราได้ดีขึ้นใครที่กำลังอารมณ์แปรปรวนอยู่นะคะห้ามพลาดกันเลยค่ะ
Riley, is everything okay?
Sir, she just rolled her eyes at us.
All right.
Come, fly with me, Gatinha.
และอีกหนึ่งเรื่องนะคะเรื่องสุดท้ายเป็นหนังไทยที่มีความตลกแต่ไม่ไร้สาระกับแสบสนิทศิษย์ส่ายหน้าปี 2006 ค่ะกับเรื่องราวของชายหนุ่มที่ต้องการหาเงินไปรักษาผู้หญิงที่เขานั้นแอบหลงรักเขาก็เลยไปฝึกต่อยมวยเพื่อที่จะได้ลงแข่งชิงเงินรางวัลแต่แล้วคู่แข่งของเขานั้นก็กลับกลายมาเป็นเพื่อนรัก เขาจะได้นำเงินรางวัลมารักษาหญิงในดวงใจได้ไหมต้องไปลุ้นกันค่ะ
เนี่ยมันน่าจะสักเสือซ่อนเล็บ ราชสีห์ยังกลัว
ไม่ว่าจะเป็นหนังประเภทไหนสัญชาติอะไรเราก็นำมารวมกันไว้ให้แล้วในแอปพลิเคชัน True ID โหลดง่ายดูได้ทุกที่ใครยังไม่มีรีบโหลดกันเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบดูหนังยาวๆแบบไม่มีโฆษณาคั่นก็สามารถดูผ่าน True ID Plus ได้เลยสมัครตอนนี้ทดลองใช้งานได้ฟรี 30 วันไปเลยค่ะ
ให้ตุแดกฟรีตุแดกคุงคนอย่างมึงอะจริงมึงก็จริงมึงก็จริงก็จริงกันทุกคนไงแต่บางเรื่องกูจริงทักเองโอเคกูจริงนี่เลยนะมึงเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องเว้ย
และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะสำหรับการอัปเดตผังตารางหนังในสัปดาห์นี้ค่ะซึ่งหนังต่างๆที่น้ำได้พูดไปนะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะคะว่าต้องเช็คกับทางโรงหนังใกล้บ้านของคุณผู้ชมด้วยว่าเปิดให้บริการหรือยังนะคะเพราะว่าแต่ละจังหวัดนั้นมีมาตรการที่ไม่เหมือนกันค่ะสำหรับแถวบ้านใครนะคะถ้าเปิดแล้วน้ำก็ขออนุญาตยินดีด้วยนะคะส่วนน้ำก็ยังคงรอต่อไปด้วยความหวังว่าจะได้ดูหนังในโรงภาพยนตร์เหมือนกันนะคะซึ่งคุณผู้ชมนะคะสามารถกลับมาอัปเดตความเคลื่อนไหวแบบนี้ได้กับน้ำในรายการ Coming Soon เวลาเดิมทั้ง 3 ช่องทางเลยละค่ะไม่ว่าจะเป็น True Vision ช่อง True Insight นะคะและ True Movie Hits ค่ะและอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งกับ True ID นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของเราก็หมดลงแล้วละค่ะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่วันนี้น้ำและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ Coming soon.